ให้ทุกคนจำไว้เลยว่าเวลาที่คุณตั้งจิตและคุณสั่งการอะ จักรวาลนะคะ รับคำสั่งทันที ถ้าคุณคิดอะไรซ้ำๆอะมันคือการที่คุณเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา อย่างเช่นถ้าหลายคนไม่เชื่อว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงคะ KruEllie ว่าการที่เราเนี่ยตั้งจิตหรือปรารถนาสั่งการจักรวาลอะไรอะจักรวาลเขารับคำสั่งเราเราหรือยังด้วยความที่คนส่วนมากเวลาทำอะไรจะสั่งการอะไรจะชอบนึกถึงวัตถุใช่ไหมคะ เงินรถบ้านคนรัก ทีนี้คุณจะไม่รู้ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณจะทำยังไงให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเริ่มสั่งการจักรวาลหรือคุณคิดอะไรแล้วกฎแรงดึงดูดมันเริ่มทำงานแล้วอะ นั่นคือการที่คุณลองตั้งใจที่จะเห็นอะไร ง่ายๆก่อนอย่างเช่น ให้คุณตั้งใจไปเลยว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะเห็นเลขหนึ่งหนึ่งคือคุณตั้งจิตไปเลยว่าคุณจะเห็นเลขหนึ่งหนึ่งและถ้าคุณยังไม่เห็นนะคะ ไม่เป็นไร คุณต้องคิดซ้ำๆคือหมายถึงว่าในหัวคุณอะ หนึ่ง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 เชื่อไหมคะว่าอะไรที่คุณคิดซ้ำๆอะมันคือการที่คุณเริ่มใช้กฎแรงดึงดูด โดยการสร้างมันจากความคิด จักรวาลหรือกฎแรงดึงดูดอ่ะเขาจะเริ่มนำสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาในโลกของคุณ คือคุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า เวลาที่คุณคิดอะไรซ้ำๆในหัวค่ะ มันคือการที่คุณได้สั่งการจักรวาลและกฎแรงดึงดูดเริ่มทำงานแล้ว ฉะนั้นให้คุณวางใจไว้ได้เลยในสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณปรารถนาเรียกว่าถ้าคุณฝึกใช้พลังของจิต คุณจะออกแรงน้อยลง คุณจะรวยแบบไม่ต้องเหนื่อยรวยแบบไม่ต้องเครียด มีความสัมพันธ์ที่ดีมีเวลาให้ครอบครัว คุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตนี้มันแบบมันมีความสุขขึ้นมาก ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็มาเจอกันในคอร์สนะคะ The Secret Manifestor ความลับของการ Manifest ขั้นสูง